ที่แผนกทดลองโทบี้กำลังใคร่ครวญอย่างหนัก วันนี้เป็นวันเกิดของฮีโร่ของโทบี้นั่นก็คือลอร์ดเนลสัน นายพลของกองทัพอังกฤษ
ฮัลโหลโอ้ย
ซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อสองร้อยปีก่อนและตอนนี้โทบี้กำลังโน้มน้าวให้โฮเรซเชื่อว่าในตัวเขามีส่วนหนึ่งที่เป็นมรดกตกทอดของนายพลผู้ยิ่งใหญ่คนนี้อยู่ นั่นก็คือลมหายใจโทบี้บอกว่าทุกครั้งที่เนลสันหายใจออกจะมีโมเลกุลของก๊าซหลายชนิดออกมาราว สองจุดสี่ เท่าของ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง น็อตอันเป็นหน่วยวัดโมเลกุลของก๊าซและเมื่อเทียบกับสภาพธรรมชาติที่จะมีโมเลกุลของก๊าซอยู่ราว หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่าของ สิบ ยกกำลัง สี่สิบสี่ น็อตในบรรยากาศโลกแล้วก็จะหมายความว่าในลมหายใจของเขายังคงมีโมเลกุลของก๊าซจากลมหายใจสุดท้ายของเนลสันอยู่ในราว ห้าจุดสี่ โมเลกุลนั่นเองครับ ซึ่งแนวคิดนี้ทำให้เขารู้สึกตัวพองขึ้นมาทันทีฝ่ายโฮเรสก็เริ่มการคำนวณของตัวเองบ้าง โดยใช้ความจริงที่ว่าในโลกนี้มีโมเลกุลของน้ำราว ห้าจุดเจ็ด คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สี่สิบหก และเนลสันน่าจะดื่มน้ำเข้าไปราว ห้าหมื่นสองพัน ลิตรในช่วงที่เขาจะมีชีวิตอยู่ ดังนั้นก็จะเป็นไปได้อย่างมากว่าในแก้วไวน์ของโทบี้จะมีอะตอมซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของปัสสาวะของเนลสันอยู่ด้วย